สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อ จุฬารัตน์บัณฑิตพุทธนะคะ ชื่อเล่นชื่อเลค่ะ อายุ 25 ปีค่ะ ก็ปัจจุบันก็เป็นแม่บ้านแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง <laughs> ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก็ทำงานรับใช้ที่องค์กรคริสเตียนค่ะ ก็มารู้จักอะโตมี่ได้เพราะว่ารู้จักผ่านทางพี่หลินค่ะ สิ่งที่อยากจะแบ่งปันอย่างแรกเลย ตอนแรกที่ได้มายังไม่ได้ลองใช้ แล้วปกติเลยอ่ะเป็นคนที่ชอบแต่งหน้า แต่ก็ถ้าไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้แต่ง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะแต่งตลอด แล้วก็ผ่านการใช้รองพื้นหรือว่าฟาวเดชั่นหรืออะไรเงี้ยหลายยี่ห้อมาก ก็เลยพอจะเปรียบเทียบความแตกต่างของ cushion หรือว่ารองพื้นแต่ละแบบได้อยู่ แล้วทีนี้คือมีลูกค้าอยากดู cushion และตัวเลเองอะยังไม่ได้ลอง <laughs> เราจะให้ดู สภาพ ตามจริงเลย แล้วกล้องสดเลย ตัวนี้ว่ามันดียังไงก่อนที่จะอธิบายนะคะ สภาพ <laughs> นี่เป็นสภาพของคนที่เล รีวิว cushion ให้หน่อย คือเพิ่งตื่นค่ะ ดูสภาพ แล้วก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ลง cushion ตัวนี้ไปผลปรากฏว่าแบบ ผิวมันออกมางานผิวเราก็ตกใจอยู่นิดนึง เพราะว่าตอนที่ลองลงเราคิดว่า เอ๊ะ มันจะได้หรือเปล่า มันจะ work ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราลองลง cushion แบบหนึ่งแหละ ไม่ลง skincare สองเพิ่งตื่น คือก็ตกใจกับผลลัพธ์ที่ได้เหมือนกันตอนนั้นนะคะ ผิวมันมีความงานผิวเล่นแสง Amazing มาก อันนี้ตกใจจริงๆ อันต้องลองใช้แล้วแหละ ลองใช้เป็นประจำ เวลาออกไปข้างนอกก็ลองใช้เป็นประจำ ตัว Atomy Adelica Fixing Cushion นะคะ ตัวนี้มีกันแดดในตัว แล้วก็เป็น cushion ที่ให้งานผิวปกปิด แล้วก็ไม่ drop ระหว่างวัน อันนี้คือตัว cushion ที่เลตามหาเลยตัวนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาใช้รองพื้นมันจะ drop ระหว่างวัน แล้วมันจะเป็นคราบ แล้วมันก็ไม่กันเหงื่อ แล้วมันก็ไม่กันน้ำ และภาษาอีสานบ้านเราคือจะเรียกว่าหน้าหยือ หน้าหยือคือหน้าแบบพอมันผ่านช่วงเวลาไปประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเอาแหละ หน้าเป็นคราบและหน้าหมองและหน้าแบบเป็นร่องใต้ตา แต่ว่าตัวนี้คือไม่มี ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น cushion พรีเมียมมีสารสกัดจากดอกเอเดล ช่วยให้ผิวกระจ่างขึ้นนะคะ ไม่ได้แบบกระจ่างเทาหรือว่ากระจ่างแบบกระจ่างกระโดดไปจากสีผิวเรา อันนี้ <laughs> แต่ว่ากระจ่างแบบเป็นธรรมชาติจริงๆค่ะ ตัวนี้เลยก็เลยแบบว่าต้องรีวิวเลยตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวต่อมา อีกหนึ่งที่ประทับใจก็คือตัว โฟม cleanser ค่ะ คือเลจะบอกว่าเลเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการล้างหน้ามากๆ แบบตั้งแต่เด็ก เลยอะไรเงี้ย คือจำขึ้นมามัธยมม.ต้นคือเลใช้โฟมล้างหน้าตลอดอย่างเงี้ย ก็เลยปัญหาของโฟมล้างหน้าที่เลเจอคือว่าเมื่อเราล้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วเราทิ้งไว้อะ ผิวมันจะแห้งมาก แล้วพอมันแห้งผิวอะมันขับน้ำมันแล้วหน้ามันมันกว่าเดิม ก็เลยมันไม่ค่อยมีโฟมล้างหน้าที่แบบว่าล้างแล้วมันไม่เอียดหรือว่าหน้าแบบตึง ก็เลยจนเจอตัวนี้นะคะ Atomy Evening Care Process ลองใช้แล้วมันแบบ นี่แหละโฟมที่ตามหาตัวนี้เลใช้มา ปีนี้จะเป็นปีที่2แล้ว ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฟม cleanser หรือว่าผลิตภัณฑ์เมคอัพตัวนี้ cushion ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับที่ให้โอกาสในการแบ่งปันความประทับใจนะคะขอบ